สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พอดีเราไปที่คลองมาแล้วไปได้หอยปังมานะครับ ได้มาเยอะพอสมควร กะว่าจะเอามาทดลองเลี้ยงดูนะครับ ว่ามันจะเลี้ยงได้ไหม บ่อเราก็ทำไว้นานแล้วแหละ ก็ได้สักพักพอสมควรแล้ว เริ่มมีแพลงก์ตอน มีไอ้นี่ มีผักบุ้ง มีผักตบนะครับ แล้วพอดีบังเอิญเราไปได้ไข่หอยปังมาด้วยนะครับ วันนี้เราก็เลยจะทดลองเพาะเลี้ยงดูว่ามันจะสามารถแตกได้ไหมนะครับ พอดีไปเจอไข่ในคลองมา ได้มานี่แหละกองหนึ่ง กองมาเยอะ นี่คือบ่อเพาะไข่นะครับ เพาะพันธุ์ไข่ก็มีใส่น้ำหน่อยนึง แล้วก็ทำเป็นดินเนินๆไว้ แล้วก็นี่นะครับไข่ ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ ได้มา เราจะทดลองเพาะดูว่าจะแตกไหม แล้วถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าไข่ที่เรามาเพาะไว้มันจะสำเร็จไหมครับผม การเพาะก็ไม่มีอะไรมากครับ พอดีมีกะละมังเก่าอันนึง กะละมังปลูกผัก แต่ผักมันตายหมด ก็เลยพอดีเลยได้มา เราจะมาไว้สำหรับให้ไข่หอยปังมาฟักนะครับ ครับ ได้ผลยังไง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ ตอนเมื่อที่ไข่เขาแตกออกมาเป็นตัวแล้ว เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ครับผม